สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเฮลิคอปเตอร์ยกของหนักที่ใหญ่ที่สุดในโลก รุ่นปี 2025 Mil Mi-26 หรือที่รู้จักกันในชื่อ เฮโล เฮลิคอปเตอร์ลำนี้ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งพลังของวิศวกรรมการบินจากรัสเซียที่ถูกพัฒนาขึ้นอีกขั้นเพื่อตอบโจทย์การขนส่งภารกิจที่หนักหน่วงที่สุดในทุกสภาพแวดล้อม เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่ทุกคนจะสังเกตเห็นได้ชัดคือขนาดที่มหึมา ความยาวลำตัวถึง 40 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางของใบพัดหลัก 32 เมตร ซึ่งถือว่าใหญ่ที่สุดในโลกรุ่นปี 2025 ได้มีการปรับโฉมโดยใช้วัสดุคอมโพสิตมากขึ้น เพื่อลดน้ำหนักแต่เพิ่มความแข็งแรง รูปลักษณ์ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งของยุคโซเวียตไว้อย่างชัดเจน แต่ได้มีการปรับให้ดูทันสมัยขึ้นตามหลักอากาศพลศาสตร์ มีการติดตั้งทางลาดบรรทุกขนาดใหญ่และระบบลงจอดที่ออกแบบใหม่ทำให้สามารถขึ้นลงได้อย่างมั่นคงแม้ในพื้นที่ขรุขระ เมื่อเข้าสู่ภายในห้องนักบินจะพบว่าถูกปรับปรุงใหม่หมดเป็นระบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ แผงควบคุมใช้จอสัมผัสขนาดใหญ่พร้อมระบบแสดงผลแบบ Head Up Display เพื่อให้การควบคุมเป็นไปอย่างง่ายและแม่นยำ พื้นที่บรรทุกสินค้ากว้างขวางสามารถรองรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 20 ตันทั้งเครื่องจักรขนาดใหญ่ยานพาหนะทางทหารหรืออุปกรณ์ช่วยเหลือทางมนุษยธรรมก็สามารถขนส่งได้อย่างไม่ยากเย็น ด้านสมรรถนะรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์ฟ PD-12V รุ่นใหม่ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง 15% ความเร็วเดินทางสูงสุดประมาณ 295 กิโลเมตรต่อชั่วโมงและระยะทางบินไกลกว่า 800 กิโลเมตรทำให้สามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างรวดเร็วแม้ในพื้นที่ห่างไกลหรือภูเขาสูง นอกจากนี้ยังออกแบบมาให้ทำงานได้ดีทั้งในสภาพอากาศหนาวจัดหรือร้อนจัด ด้วยระบบทำความร้อนและระบายอากาศที่เหมาะสม ในด้านความปลอดภัยมีการติดตั้งระบบ Fly by Wire สมัยใหม่ที่ช่วยให้การควบคุมแม่นยำขึ้น ระบบตรวจสอบตัวเองอัตโนมัติและเรดาร์ป้องกันการชนที่ทันสมัย ส่วนของใบพัดและเครื่องยนต์มีระบบสำรองหลายชุด หากเกิดปัญหาในระบบใดระบบหนึ่ง เครื่องยังสามารถบินกลับฐานได้อย่างปลอดภัย นอกจากนี้โครงสร้างตัวลำยังเสริมความแข็งแรงเพื่อรองรับแรงกระแทกจากการลงจอดฉุกเฉิน จุดเด่นที่ทำให้ Mi-26 แตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์อื่น คือความสามารถในการบรรทุกและความเชื่อถือได้ น้ำหนักบรรทุก 20 ตันนั้นเหนือกว่าเฮลิคอปเตอร์ทุกประเภทในปัจจุบัน สามารถขนส่งรถหุ้มเกราะเครื่องกำเนิดไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งเฮลิคอปเตอร์ลำอื่นได้ทั้งลำ อีกทั้งยังมีชื่อเสียงเรื่องความทนทาน สามารถทำงานได้แม้ในพื้นที่ห่างไกล ทุรกันดารหรือภาวะภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมแผ่นดินไหวหรือไฟป่า ราคาของ Mi-26 ปี 2025 นั้นขึ้นอยู่กับรุ่นและอุปกรณ์เสริม รุ่นพื้นฐานเริ่มต้นที่ประมาณ 30 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราว 1,100 ล้านบาทหากเพิ่มอุปกรณ์พิเศษหรือออปชั่นทางการทหาร ราคาสามารถพุ่งสูงถึงกว่า 40 ล้านดอลลาร์หรือประมาณ 1,500 ล้านบาทการลงทุนครั้งนี้จึงถือเป็นการลงทุนเพื่อการขนส่งระดับมหภาคอย่างแท้จริง โดยสรุป Mil Mi-26 รุ่นปี 2025 ยังคงรักษาตำแหน่งเฮลิคอปเตอร์ยกของหนักที่ดีที่สุดในโลก ด้วยขีดความสามารถด้านการบรรทุกที่เหนือชั้น สมรรถนะที่ได้รับการปรับปรุงความปลอดภัยระดับสูงและความอเนกประสงค์ในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นด้านการทหารการกู้ภัยหรือภารกิจขนส่งอุตสาหกรรมขนาดใหญ่ ถือเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ไม่มีใครเทียบได้ในยุคนี้ ขอบคุณทุกคนที่รับชมอย่าลืมกดติดตามและกดไลค์แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า